เตรียมใจกับซีรีส์วายโรแมนติกคอมเมดี้ซังมินดินเหนียวซังมิน ดี ไอ เอ็น เอ็น อี เอ ดับเบิลยู ทุกวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาทางช่อง เก้า กด สามสิบ พบกับซีรีส์วายโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องซังมินดินเหนียวซังมิน ดี ไอ เอ็น เอ็น ผลิตโดยบริษัท Glory Day Entertainment จำกัด Glory Day Entertainment Company แอล ที ดี โอทิติพานรักหรือมาดามฟันนี่เขียนบทและกำกับการแสดง โดยมีชเวซังมินรับบทเป็นซังมินและเพชรรัตนเอี่ยมสะอาดรับบทเป็นดิน พร้อมทัพนักแสดงที่จะทำให้เกิดอาการใจจะเหลว อาทินนท์รัชานนท์กันเพรียง โจ๊กเฉลิมเดชธรรมาวุฒิ ครีมมี่พลอยประภัสอิสรพงษ์ซังมินดินเหนียว เป็นเรื่องราวของซังมินหนุ่มเกาหลีที่เดินทางกลับมาเยี่ยมโฮมสเตย์ที่ประเทศไทยที่เคยอยู่สมัยเด็กซังมินได้พบแม่แอและจากที่เคยเจอกันตอนเด็กผ่านมาสิบปีดินเหนียวโตเป็นหนุ่มและทำให้ซังมินตกหลุมรัก ทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกันที่โฮมสเตย์และความผูกพันจึงเกิดขึ้น แผนการที่เป็นความลับของซังมินเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ของซังมินดินเหนียวผ่านอุปสรรคมากมาย และจะเป็นไปได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเขาทั้งอาทิตย์ที่วันที่ ห้า มกราคมนี้ดินเหนียว รัตนเอี่ยมสะอาดขอให้ซังมิน ชเวซังมิน หายโกรธแต่ซังมินขอให้ดินเหนียวพาไปกินเหล้าเฉลิมเดชธรรมาวุฒิโดยมีต่อ รัชานนท์กันเพรียง เจ้าของร้านลูกชิ้นเพื่อนดินเหนียวมาร่วมวงด้วยซังมินดินเหนียวถอดเสื้อผ้าอยู่บนเตียงด้วยกันแม่เปิดประตูมาเห็นจึงลงโทษให้ไปช่วยกันขายของที่ตลาดแต่ในที่สุดดินเหนียวก็ได้งานเป็นไกด์อย่างที่ฝันส่วนซังมินก็จะกลับไปทำภารกิจที่ตัวเองตั้งใจแต่ทำไมความผูกพันทำให้การลาจากครั้งนี้มันเศร้าสำหรับทั้งซังมินและดินซังมินหนุ่มเกาหลีที่เดินทางกลับไปเยี่ยมโฮมสเตย์ที่เขาเคยอาศัยอยู่เมื่อสิบปีก่อนซังมินได้พบกับออนแม่ของดินเหนียวแต่เวลาผ่านนอและดินเหนียวก็เติบโตขึ้นซังมินรู้สึกมีความสัมพันธ์ที่ดีกับดินเหนียวตั้งแต่ครั้งแรกที่พบกันแต่ดินเหนียวดูเหมือนจะไม่รู้สึกแบบเดิมซังมินตัดสินใจเพื่อช่วยดินเหนียวที่ร้านของเขาในตลาดและดินเหนียวก็เริ่มเปิดใจให้กับซังมินแต่ซังมินไม่เคยบอกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกลับมาที่โฮมสเตย์ซังมินดินเหนียวเป็นเรื่องราวของซังมินหนุ่มเกาหลีที่เดินทางกลับมาเยี่ยมโฮมสเตย์ที่ประเทศไทยที่เคยอยู่สมัยเด็กซังมินได้พบแม่แอและจากที่เคยเจอกันตอนเด็กผ่านมาสิบปีดินเหนียวโตเป็นหนุ่มและทำให้ซังมินตกหลุมรักทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกันที่โฮมสเตย์และความผูกพันจึงเกิดขึ้นแผนการที่เป็นความลับของซังมินเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ของซังมินดินเหนียวผ่านอุปสรรคมากมายและจะเป็นไปได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเขาทั้ง